งานรายวันนะคะ สามารถออกรถกระบะสวยๆได้หรือเปล่าต้องบอกเลยค่ะ ลูกค้าที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยตรงนี้เนี่ยเป็นพนักงานรายวันเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเคสนี้พี่ออยเป็นพนักงานรายวันอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บริษัทโซลิกครับ
เป็นแคมป์ก่อสร้างใช่ไหมเอ่ยอายุงาน
ใช่ครับ 10 ปีแล้วครับ
10 ปีแต่ว่าอยู่เป็นพักแบบแคมป์คนงานก่อสร้างนั่นเองที่ทำงานเนี่ยมีประกันสังคมให้ไหมคะ
ครับผม มีครับ
มีประกันสังคมให้ตัวพี่มีประวัติกู้หรือผ่อนอะไรมาไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ครับผม
แล้วที่รู้จักพรทิพย์ออโต้คาร์เนี่ยรู้จักพี่หน่อยเนี่ยรู้จักได้ยังไง
มีคนแนะนำมาครับ
มีคนแนะนำมาเพราะว่ามีคนออกรถกับพี่หน่อยไปแล้วนั่นเองค่ะก็เลยแนะนำมาหาพี่หน่อยบอกว่าที่เนี่ยออกรถง่ายใช้เงินดาวน์ไม่เยอะที่สำคัญเนี่ยบริการดีด้วยนะคะต้องบอกเลยว่าพี่ออยเองเนี่ย เขานัดไว้วันที่5
ใช่ครับ
แต่ใจร้อน
ครับ
อยากได้รถก่อน
ใช่ครับ
เลยมาก่อนเลยถูกไหมคะนายหน้าแนะนำไว้ว่าจะพามาหาไว้พี่หน่อยวันที่5แต่พี่ออยบอกว่าอยากได้รถก่อนมาก่อน
ครับผม ใช่
แล้ววันนี้ก็ได้รถก่อนวันที่5ด้วยถ้ารอวันที่5อาจจะนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ป่านนี้ยังไม่ได้รถถูกไหมคะแล้ววันที่มาหาพี่หน่อยเนี่ยวันนี้คิดไหมว่าจะได้รถกลับเลย
<laughs> อันนี้ยังไม่คิดเลยครับ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะกลัวไม่ผ่านครับ
กลัวไม่ผ่านใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ โอเคครับสบายใจขึ้นครับ
สบายใจขึ้นเลยใช่ไหมคะต้องบอกว่าลูกค้าที่ทำงานรายวันนะคะอยากจะออกรถเงินเดือนไม่ได้เยอะเนี่ยสามารถซื้อได้หรือเปล่าต้องบอกเลยค่ะว่ามาหาพี่หน่อยไม่ยากแต่พี่หน่อยเองก็ต้องขอบคุณลูกค้าเคสนี้เนี่ยเรามีการกู้ร่วม ตอนแรกมีแฟนมา
<laughs> ครับ
จดทะเบียนหรือยังคะ
ยังครับ
ยังไม่ได้จดพอพี่หน่อยบอกว่าให้ไปจดทะเบียนสมรส
ไปเลยครับ
ไปเลยเพราะว่าอะไรเอ่ย
กลัวไม่ได้รถนะครับ
กลัวไม่ได้รถใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจต้องบอกว่าถ้าพี่หน่อยบอกให้ทำอะไรทำแล้วมันจบทำแล้วมันผ่านทำเถอะค่ะเพราะสุดท้ายแค่จดทะเบียนสมรสมาปุ๊บกู้ร่วมได้เลย
ครับ
จัดผ่านได้เลยได้รถใช้เลยใช่ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งความประทับใจอยากจะออกรถง่ายๆแบบนี้ลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนค่ะต้องบอกว่าวันนี้เราปล่อยกันเนี่ยท่ามกลางแดดเลยก็ขออัดคลิปเร็วไปเร็วนิดนึงสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวพี่ออยขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะพี่ออยขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม